นี่ฮะไปถ่ายคลิปอะไรอี ไปไป เนี่ยฮะไม่จะไปถ่ายคลิปอะไร ดูทางฮะ อย่าอย่าเดี๋ยว ไปไป ไปครับต้องเดินครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่องบาลาสนะครับผมคือทุกคนวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาลุยสวนนะครับ คือเนี่ยไร่สับปะรดของผมนะฮะ เนี่ยครับไร่ผมประมาณยี่สิบไร่ฮะตรงนี้เป็นป่ายูคานะครับแต่ป่ายางนี่ไม่ใช่นะ มามาเดี๋ยวเอา ไปบักนัดนะครับ แม่สุดจัดจริงๆครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในครับ ดูสภาพครับ มีปากนั้นครับขาอะไรทำสายเนี่ย ขากลับแย่ครับ วันนี้ เข้ามา นี่ครับทุกคนแบบ โนหนึ่งนะครับ ผมว่านะครับเขาว่าได้ลึกแค่นี้นะครับทุกคน นะ นี่ นี่ทุกคนก็ได้ลึกแค่นี้นะครับ คือหัวสับปะรดอีกประมาณ อีกประมาณสองสามเดือนนะฮะ ได้ได้หักครับครับทุกคนอันนี้ก็ สวนสับปะรดผมนะฮะก็เราไม่อยากจะลุยพวกมันมากครับเดี๋ยวขาลายเหมือนกับแก้นะครับไป ทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกไปกันครับมามา ครับผมเราก็ออกมาจากป่าสับปะรดแล้วนะฮะเดี๋ยว เราจะเดินขึ้นไปนะครับไปพาไปทัวร์ครับวันนี้ ทุกคนนะครับนี่แล้วก็ ปลาฉี่ชนแล้วนะครับนี่นี่ป่ายูคาตรงนี้ก็ใช่นะฮะนี่ฮะจะโละยูคาออก แล้วก็จะปลูกบักนัดนะครับ นะฮะนี่ครับมาดูขาครับแม่ลุยลุยป่าบักนัดมาเนี่ยขาอะไรทำถ่ายเลยครับ แม่แสบไปหมดเลย <laughs> ดูอีกครับ ไม่น่าซ่าเลยนะเราเนี่ย <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างแล้วครับทุกคนนะฮะสำหรับการมา เที่ยวไร่ครับพาทุกคนมาดูไร่ของบาลาสนะครับผมของผมเองนะครับ นะฮะ
Okay.
ก็จะโลปลูก บักนัดหมดเลยนะครับในยูคาเนี่ยครับ นะฮะ ก็นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ